สวัสดีครับนะครับ วันนี้เจอกันที่ครัวอีกแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้เราได้ เห็ดขมนะพี่น้องต้มเห็ดขมเฮาสิมาแกงเห็ดขมกัน นะครับฮ้อนๆพี่น้อง บ้านพี่น้องได้กินไปเนาะครับ ฝนตกครับก็เลยได้มีเห็ดนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนไปเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่เขาก็มาต้ม ต้มถ้าต้มสองน้ำอันนี้น้ำที่สองที่สามแล้วครับ ครับต้มให้มันจืดนะครับต้มน้ำขมออกนะครับ อุปกรณ์เฮา ครับ ก็รอเดี๋ยวก็ที อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเฮา ลวกแล้วเฮาสิผัดนะครับ เสียบก็สิเป็นแกงเห็ดเนาะ ครับให้มันจืดก่อนพี่น้องนะแต่มากินน้ำกันแกงเห็ดครับ แกงใส่ มะขามส้มนะครับมะขามเปียกนะครับ หยอดกำลังพอกินแล้วพี่น้องเนาะดอกตูมๆครับกำลังกินเลย ต้ม นี่ในบ้านวันน้ำที่สามแล้วครับ มาที่เทออกนะครับเทออกแล้วจังสีมะแกง แกงพอกับเป็นน้ำที่สี่ ต้มเพื่อหยังนะทีครับต้มเพื่อว่าห่อเอามันขมมันออกนะครับ เห็ดประเภทนี้นะครับขันแกงเลยบ่ได้เด้อพี่น้องมันขม นะครับแม่บอกว่าให้ต้มจะสองน้ำสามน้ำต้มใส่ใบมะขามเปียกครับ มะขามเปียกนะครับ เพราะว่าเพื่อที่ว่าความสมมันจะเฮ็ดให้ความขมมันลดน้อยลงนะครับ เราก็เลยต้องมาต้ม นะครับต้มให้มันจืดแล้วเราสิมาจังมาแกงนะแต่เบิ่งการแกงนะพี่น้องเด้อ นี่จะเป็นเมนูนะครับผัดหมู ใส่ผักบุ้งนี่ ผักบุ้งเนาะ ขัวหมูครับ เรากินแรงครับ ง่ายๆง่ายๆนะ โอ้ยรถมาแล่นแห้ง เฮ็ดเฮาก็เดี๋ยวอุ่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเฮาจังสิมาแกงเดี๋ยวผัดผักบุ้งใส่หมูก่อน อ่ะให้พี่น้อง ขวนบึ๊บอืม ไปลง เออเสียดาย หอมแล้วพี่น้องเนาะ น่าอยู่ในกินบ้านเฮากะง่ายๆครับ เข้าครัว เรื่องกินเรื่องต้องเข้าครัวนะครับ แซ่บเบิดโอ้ยหอมหอมแล้วพี่น้องเลย นะครับเครื่องเข้ากับส่งไปแล้วเอาใส่น้ำจังน้อยนะครับ แล้วปรุงมันนิ่มจังน้อย แต่ว่าผักบุ้งเข้าไปลวกก่อนนะครับลวกก่อน จะคอยมาผัดอีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะเพื่อความนิ่ม นะครับจานใหญ่ๆโอ้ น้ำจากโป๊ะ ปรุงด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาชูรสน้ำตาลซอส หอยแค่นั้นแหละครับแล้วแล้วกินง่ายๆเมนูบ้านเฮา ไม่เรื่องมาก นะครับอันนี้ส่วนนี้เฮา ออกมาก้อยเนาะพี่น้อง ก้อย ส่วนที่เหลือก็สิแกงครับ ล้างมันเย็น ถือความเย็นจักหน่อย นี่เฮาสิมาก้อยเห็ดครับนี่ส่วนก้อยนะครับ เนี่ยมาก้อยนะครับ ส่วนอยู่ในหม้อเฮาก็ สิไว้แต่แกงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับนี่ สิแก้วลงไปครับ ตามไปด้วยข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย อ้าวข้าวคั่วครับ ใส่ลงไปนะครับ จะน่ากินกินข้าวพี่น้องเอ้ย ครับอ่าผงนัวครับใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาแดกจักหน้อยครับ นี่ หอมหอม น้ำปลาจักหน้อยครับ โอ้มาเด้อพี่น้องกิน ปลาแดกข้าวคั่วพริกป่นเตะข้าวดังนะครับนี่มะนาวโอ้น้ำลายแตก นี่ครับ อาหารบ้านๆเฮากินง่ายๆ เอาแล้วนะครับคนให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ โอ้ยหอมแล้วพี่น้องเอ้ย คนเข้าไป อุ้ย ใส่หอมครับ ผักหอมเข้าไปใส่เข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผม อืมพี่น้องเอ้ย ยั่วๆครับยั่วๆ อือหือ กินนำกันเด้อพี่น้องโอ้ยหอม ชิม
อืม
ได้ยัง นานแล้วนะไม่ได้กินหรอก อืม อืม อ่ะพี่น้อง
กำลังดี
อืม มาอยู่มากินแล้วกันครับ อืม อืม สวยๆ สุดยอดอ่ะ เอาสิมาตักไปกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ไปครับ มานั่งกินแล้วกัน หอมหอมหอม ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ในอยู่ในกินแรงนี้นะครับ อยู่มากินนำกันเด้อวิ่งหอดสมพักกันมีเด้อพี่น้อง ครับสมพัก มาอยู่ไม่กินหมูทอดกระเทียม นะครับอาหารบ้านๆเฮา มาครับบัดนี้กินข้าวนำกัน อาหารบ้านๆกินง่ายๆกินครับกินครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ครับเออ ก้อยเห็ดนี่แหละพี่น้องที่เด็ด อ่อม สมผัก
อืม
ก็ได้กินได้กินครับอาหารบ้านๆเนาะ ครับกินนำกันครับ ครับนี่ไม่กินเฮา ครับประมาณนี้แหละครับนะมาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้องบ้านครับ จังไดจังสะพอคลิป หน้า นะครับเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังอยู่หยังกินนะครับอาหารบ้านๆเฮา หวานมากก้อย สุดยอดนะครับ